สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกับช่องพระเครื่องบ้านMechokนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปรีวิวนะครับ การแกะลุ้นนะครับ เหรียญเสมาชนะมารหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ให้เพื่อนๆทุกท่านครับได้รับชมนะครับ เสมาชนะมารหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่เรียกว่ากระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับ เป็นที่น่าจับตามองนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมได้เป็นยังไม่แกะซีลมาครับ นี่ครับ ยังไม่แกะซีลนะครับ เป็นรายการที่แปด เป็นอัลปาก้านะครับอัลปาก้าลงยาธงชาติจีวรเหลืองนะครับ จัดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ยังไม่แกะลุ้นนะ วันนี้จะมามาลุ้นกันว่านะครับ จะได้หมายเลขอะไรนะครับ แล้วก็จะสวยเพียงไหนขนาดไหนนะครับ มารับชมกันเลยครับพี่นะครับ มามาครับ ลูกค้าที่เข้ามาชมใหม่ครับ ถ้าสนใจคลิปแนวนี้ครับ หรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าสนใจอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดเพิ่มเพื่อนในช่อง YouTube นะครับ อ่ามาชมกันครับ แบบแกะสดๆเลยนะครับ เหรียญเสมาชนะมารหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ เสมาจัดสร้างปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการนี้สร้างเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ อัลปาก้าธงชาติ แกะแล้วนะครับ แกะแล้วนะครับ มาดูครับว่าจะได้หมายเลขอะไร แล้วก็จะสวยเพียงไหนนะครับ จะจะสวยเพียงไร อ่า แกะออกมาครับ ฟืบมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ อ่า โอ้ นี่ครับ สวยงามครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดู ดูหมายเลขก่อนดีกว่านะครับ หมายเลขเลขสวยไหมนะครับ เสมาชนะมารหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ หมายเลขอยู่มุมนี้ครับ อยู่มุมเจ็ดนาฬิกามุมแปดนาฬิกา โอ้โห สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ เหรียญนี้เหรียญสุดท้ายครับ หมายเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับเนี่ย โอ้ นะครับ นี่นี่นี่นะครับ เลขสุดท้ายเลยครับ หมายเลขหนึ่งเก้าเก้า สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เหมือนที่ผมบอกไว้เลยครับนี่ นี่เหมือนที่บอกไว้ตอนแรกเลยครับ สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ ได้เลขสุดท้ายเลยครับ หนึ่งเก้าเก้า อ๋อนี่ครับสุดยอดสุดยอดครับ อ่ะมาชมกันครับด้านหน้าความสวยงามขนาดไหนนะ เอาให้ดูที่หน้าหลวงพ่อก่อนนะครับ นี่ครับหน้าหลวงพ่อคมชัดมากนะครับเสมาชนะมาร ดูส่องดูครับดูหน้านะ หลวงพ่อพัดนั่งเต็มองค์ครับ นั่งเต็มองค์ลงยาจีวรเหลือง นะ ซุ้มบนครับ หูเหรียญนะครับซุ้มบนลงยาแดง ลงยากระหนกข้างสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็พื้นลงยาธงชาติ นี่ครับเสมาชนะมารอู้สวยครับสวย สวยเลยนะครับ ดูหน้าตาอีกทีครับ แกะได้คมชัดครับลงยาสวยมากนะครับงานปานีต ดูกระหนกนะดูกระหนกดู มือนะครับ โอ้สวยงามครับสวยงาม อ่ะนี่ครับด้านหน้า ด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นหนุมานเชิญธงนะครับ มีตัวหนังสือคำว่าชนะมารนะ ต่อโค้ดออ่างนะครับ หนุมานเชิญธงนะครับ ดูเส้นเสี้ยนดูอะไรต่างๆโอ้คมชัดครับคมชัด นี่หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนนะครับนครสวรรค์ ปีหกสามนะครับหมายเลขนี้เลยครับหมายเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสุดท้ายเลขสุดท้ายเลยครับ อ่าสุดยอดครับสุดยอดนะครับแกะลุ้นออกมาได้เลขสุดท้ายพอดี อ่านี่ครับ ก็เอามารีวิวให้เรียกว่ามาแกะลุ้นให้รับชมครับนะ เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆที่เข้ามาติดมารับชมครับสนใจคลิปแนวนี้ครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับหรือว่ากด ซับสไครบ์ ในช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องพระเครื่องบ้านมีโชคนะครับ ก็ รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ